เปิดชีวิตไก่ วรายุฑเมียพรากลูกหนีซุ่มคบพระเอกดัง สิบ ปีค่ะทำเอาอึ้งกันเลยทีเดียวเมื่อผู้จัดละครดังอย่างไก่ วรายุฑเปิดคฤหาสน์สุดหรูติดแม่น้ำเจ้าพระยาย่านสามโคกจังหวัดปทุมธานีให้ชมผ่านทางรายการตีท้ายครัวของทางช่องสามซึ่งถูกตกแต่งสวยงามอลังการและเคยใช้ถ่ายละครมาแล้วแค่แชนเดอเลียก็หนักถึงหกร้อยกิโล ใช้เวลาในการประกอบ ห้า วัน ส่วนภาพเขียนบนฝาผนังบ้านใช้ช่างเพ้นมือจากอิตาลี และเมื่อสีพิธีกรอย่างมดดำคชาภา หนุ่มกรรชัย อาร์ตพลังธรรม และโอภัคจีรา มานั่งชวนคุยถึงชีวิตในอดีต เมื่อหนุ่มถามถึงเรื่องที่เคยดังถึงขั้นถูกห้ามออกโทรทัศน์ สี่ถึงห้า ปีไก่เล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นกบวห้ามออกทีวี เพราะกลัวคนจะเลียนแบบการเป็นกระเทย เพราะเราเล่นละครสงครามพิศวาสมันดังมากในตอนนั้น ได้รางวัลตุ๊กตาทองมหาชนจากคนทั้งประเทศ เขาโหวตให้หลังจากนั้นก็งดวรายุฑห้ามออกโทรทัศน์ ห้า ปีค่ะ หนุ่มถามต่อว่ามาก่อนว่าแบบนี้พี่ไก่ก็มีแฟนเป็นผู้หญิงใช่ไหม ผู้จัดละครชื่อดังตอบว่ามีสิเรื่องปกติโอถามต่อว่าเปลี่ยนเพราะเล่นละครใช่ไหมก็ใช่ หรือเราอาจจะไม่รู้ตัวเพราะเราอยู่กับเพื่อนผู้ชายมาโดยตลอดเราไม่เคยแสดงปฏิกิริยาอะไร เพราะเราไม่เคยรู้ว่าเราเป็นอะไร ซึ่งบุ๋มถามว่าตอนนี้ชอบผู้หญิงไหมถามจริงไก่ตอบว่าถ้าเผื่อเด็กๆก็ไม่แน่เคยบอกตุ๊กดวงตาว่าถ้าเธอไม่เราฉันก็โดนฟาดไปแล้วนะซึ่งหนุ่มถามบอกอีกว่าไม่ออกว่าสมัยตอนที่พี่ไก่นั้นเป็นเพลย์บอยจีบผู้หญิง เพราะเจอพี่ไก่ก่อนที่พี่บุ๋มจะถามไก่ต่ออีกว่ามีลูกไม่ใช่หรอ ไก่ตอบว่ามีแต่ไม่รู้หายไปไหนแล้วช่างมันเถอะ หนุ่มถามว่าเขาหายไปไหนแล้ว ไก่บอกว่าไม่รู้เขาไม่ให้เจอ ไผ่คือลูกของพี่เป็ด แต่ลูกของพี่สมัยตอนเที่ยวเป็นลูกจริงๆไม่เจอเลยก่อนหน้านั้นจะเล่าสมัยเรียนช่างศิลป์เป็นผู้ชายสุภาพเรียบร้อย แมนหล่อเลย เด็กนาฏศิลป์ตบแย่งกันด้วยไปถามประวัติได้เลยค่ะ